รายงานมาจากสำนักข่าว
ครับ
Bloomberg ค่ะ รายงานว่าชางเผิงเจา ซีซี ซี อี โอ ของ Binance เขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยจากคริปโตเคอเรนซีมากที่สุดในโลก
ใช่
เขามีสินทรัพย์สุทธิมูลค่ามหาศาล เก้าหมื่นหกพัน ล้านเหรียญ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาท
ก็คือทำคริปโต exchange นะครับ รัฐมนตรีคลังเนี่ยมองว่าอยากจะเก็บภาษีในไทย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าเนี่ยครับ ซีซีเนี่ยทำ Binance Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเขาข้ามออนไลน์มาแล้วเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเขารวยระดับเนี้ย สามจุดสอง ล้านล้านเราจะเอาอะไรไปสู้ แล้วเรา tax ข้างในปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเราเอาไปแข่งไม่ได้ แต่ทีเนี้ยข่าวเนี้ยเรากำลังบอกว่าซีซีเนี่ยเขารวยขึ้นมากๆ
อืม
แล้วก็โตขึ้นจนเรียกว่าแซงมูเกสอัมพานีนะครับนักธุรกิจชาวอินเดียที่มีสินทรัพย์สุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท บลูมเบิร์กเองเนี่ยก็ประเมินมูลค่าสินทรัพย์ของซีซีเนี่ยโดยอ้างอิงจากรายได้ของ Binance ที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมหาศาลไม่รู้จะมหาศาลยังไง คนไทยจริงๆใช้ Binance เยอะมากนะครับคำถามคือสรรพากรจะไปตามข้อมูลจาก Binance ยังไง เพราะว่าก็กลายเป็นว่าเราล็อกคนข้างในแต่ว่าข้างนอกจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเดือดร้อนนะครับทีนี้ซีซีเขาถือหุ้น Binance มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงๆเขาเป็นคนแคนาดานะครับก็เกิดที่มณฑลเจียงซูซึ่งได้เรียน
อ้อ
com sci นะครับวิทย์คอมนะครับแล้วก็
อืม
ทำงานวงการการเงินจริงๆเริ่มเข้าสู่ธุรกิจคริปโตตอนปี สองพันสิบสาม โดยเพื่อนของเขาอย่างบ๊อบบี้ลีอดีต ซี อี โอ ของ บี ที ซี China นะครับแล้วก็รอนเกานักลงทุนสนับสนุนให้เปลี่ยน สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์เขาอยู่ในรูป Bitcoin หลังจากศึกษา Bitcoin อย่างดีเขาก็เอาขายอพาร์ตเมนต์มาลงทุนใน Bitcoin ก่อตั้งแพลตฟอร์มคริปโตจริงๆเคยทำงานอยู่ โอ เค เอ็กซ์ อะครับเป็น Exchange อีกเจ้าหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาทำอันนี้แล้วก็คึกมากดุเดือดมากแล้วก็อินมากกับทุกอย่างที่เขาทำก็แขนเขาอะครับพี่ตาสักเป็นโลโก้
อืม
Binance อยู่บนแขนนะครับ
เออ อ๋อ เหรอ ๆ ที่เราเห็นเขาใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยนะโอ้
ใช่ เนี่ยโลโก้อันเนี้ยอยู่อยู่บนแขนเลยเคยมีโอกาสได้คุยส่วนตัวผมถามว่าเอ้ยเมืองไทยมองยังไงเขาแบบเหมือนส่ายหัวแล้วประมาณแบบเมืองไทยมันเล็กมากอะไรเงี้ย
โลโก้อย่างงี้เลยเหรอ?
คือแล้วเมืองไทยมันเล็กมากแล้วก็เหมือนกฎเกณฑ์เยอะมันเสียเวลาอะไรเงี้ย
ไทก๊วเปล่าไทก๊วเปล่า เออ ๆ <chuckles> เออ
ใช่มันก็พูดยากอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เขากลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการคริปโตแล้วก็รองรับการซื้อขายคริปโตมากกว่าสามร้อยห้าสิบเหรียญแล้วก็ที่สำคัญคือเมืองไทยอ่ะเราจะสังเกตว่ามี
ๆ ๆ
Bitkub มี Zipmex มีอะไรพวกเนี้ยมันจะซื้อขึ้นได้อย่างเดียวแต่มันไม่มี future ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะไม่มี long ไม่มี short คือขาลงก็ไม่มี service แต่ Binance Service มันสุดยอดมากๆมีครบทุกอย่างนะครับต้องย้ำกันอีกทีว่าเวลาเราแข่งขันกันเนี่ยเราแข่งขันกับคนทั้งโลกครับไม่ได้เฉพาะคนไทยแล้วถ้ากฎเกณฑ์เราจะคุมเฉพาะคนไทยมันก็หลายอย่างมันก็คงจะแข่งขันไม่ได้ถ้าถ้าพูดกันตรงๆ
อืม เราก็รู้จักเขาแล้วนะ เขากลายเป็นคนดังที่ร่ำรวยจากการเทรด Crypto ด้วยนะคะ